เรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น ยังคงเป็นปริศนาของใครหลายๆคน ถึงพระราชประวัติของพระองค์ท่าน ซึ่งพระราชประวัติของพระองค์ท่านนั้น มีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก ทำให้ใครหลายๆคนสงสัยกันว่า ที่จริงแล้วพระองค์ท่านนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ และเรื่องที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างที่สุดคือ สาเหตุที่พระองค์สวรรคตนั้น สวรรคตด้วยสาเหตุใด และในวันนี้ขออ้างอิงถึงเรื่องราวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้บันทึกไว้ว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์เป็นคนที่รักชาติ เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งหลังยับเยินมาก ในระหว่างนั้น พระองค์มีกำลังคนอยู่ที่ 500 คน ตีฟันฝ่าข้าศึกออกไป แล้วรวบรวมกำลังคนได้ไม่เกิน 5,000 คน โดยเป็นกำลังใหญ่ๆ 10 จุดของกำนันจันทร์ กลับมากู้กรุงศรีอยุธยา สามารถกู้คนไทยได้ทั้งชาติ เราต้องถือว่าเป็นบารมีของเจ้าแผ่นดิน ที่สามารถรวบรวมคนสำคัญไว้ได้ เช่น พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดี กรมพระราชวังบวรก็ดี ต้องถือว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีต่อประเทศชาติมาก ในเวลาที่กรุงศรีอยุธยาแตกนั้น ในเวลานั้นมีคนขายชาติ แต่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น ไม่มีคนขายชาติ เพราะถ้ามีคนขายชาติแล้วก็จะถูกกำจัดเสียหมด หากผู้ใดคิดทรยศอย่างพระยาสวรรค์ก็ถูกประหารชีวิต เพราะการปกครองกันแบบนี้ถึงจะถูก ไม่ควรปล่อยให้ของเก่าเข้ามาทำลายชาติ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดว่า เวลานี้เรานิยมของเก่ากันมากๆ ทั้งที่ของเก่านั้นเคยทำลายประเทศไทยไปตั้งหลายวาระ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นมาเป็นกษัตริย์ พระองค์ไม่ได้เป็นลูกกษัตริย์ ไม่มีราชสมบัติมาก่อน พระองค์นั้นรบทัพจับศึกไม่หยุด หลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดต่ออีกว่า นึกดูแล้วกัน ท่านเป็นพ่อบ้าน เป็นเพียงแค่พ่อบ้านแม่เรือน ท่านก็รู้ว่าการจับจ่ายใช้สอยมันมากมายเพียงใด ถ้าเป็นเรื่องของประเทศจะจับจ่ายใช้สอยมากขนาดไหน เงินที่ใช้สอย เบี้ยหวัด เบี้ยบำนาญ เงินเดือนข้าราชการของท่านก็ไม่มี ผลที่สุดในฐานะที่พระองค์มีเชื้อสายจีนมาก่อน พระองค์จึงยืมเงินจากเจ้าสัวชาวจีนเข้ามา เพราะเป็นหนี้เบี้ยหวัด เบี้ยบำนาญข้าราชการเขาอยู่มาก ฉะนั้นมาบั้นปลายของชีวิต ท่านจึงคิดว่าถ้าเราเป็นกษัตริย์ต่อไป เราจะต้องใช้หนี้เขา และเราก็ไม่มีเงินที่จะใช้หนี้เขา จึงได้เรียกสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก หรือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ให้เข้าพบในวันหนึ่ง และให้ทรงเครื่องรบขัดดาบมาด้วย พระยามหากษัตริย์ศึกก็ทรงแปลกใจ เพราะคิดว่ามีเรื่องร้ายแรง ครั้นพอเข้ามาก็ปรากฏว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นทรงอยู่องค์เดียวในห้องพระ และทรงสวมใส่ชุดขาวนั่งชักลูกประคำ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเห็นก็ไม่กล้าเข้ามาเพราะขัดดาบมาด้วย พระเจ้าตากสินเห็นเข้าก็ทรงเรียกว่า ด้วงเหรอเข้ามาสิ ความจริงแล้วทั้งสองพระองค์นั้นเป็นเพื่อนกัน พร้อมกับบอกว่าเอาดาบเข้ามาด้วย พระพุทธยอดฟ้าจะถอดดาบเก็บข้างนอกก็จำใจต้องถือเข้ามา แล้ววางดาบออกห่างๆ จากนั้นจึงหมอบคลานเข้าเฝ้า พระเจ้าตากสินทรงรับสั่งว่าให้หยิบดาบมาใกล้ๆ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ทรงเอามือกระทุ้งดาบออกไปนอกประตู เพราะในฐานะที่พระมหากษัตริย์นั้นประทับอยู่พระองค์เดียว การถือดาบเข้ามาอย่างนั้นไม่เหมาะสม พระเจ้าตากสินจึงถามว่า ด้วง อยากเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหม พระพุทธยอดฟ้าก็กราบทูลว่า ไม่เคยคิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าตากสินจึงบอกว่า ด้วงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แล้วทรงเล่าเรื่องราวความจริงให้ทราบว่า อีกไม่กี่วันเจ้าสัวจะเข้ามาทวงเงิน ด้วงก็รู้อยู่แล้วนี่ ฉันเป็นเจ้าแผ่นดินที่ยากจนที่สุด ฉันไม่มีทรัพย์สินที่ไหนเลย ฉันจึงต้องกู้เงินจากเจ้าสัวมาจับจ่ายใช้สอย เวลานี้ฉันเป็นหนี้เบี้ยหวัด เงินเดือน เงินปีของข้าราชการอยู่มากยังไม่ได้ชำระ การรบทัพจับศึกก็ยังไม่เสร็จ ทำอยู่ตลอดเวลา การจับจ่ายใช้สอยมันก็มากไปด้วย ถ้าฉันเอาเงินมาใช้หนี้เขาก็ไม่พอ เราจะต้องกู้ยืมหนี้สินเขามาเพิ่มอีก และเงินเก่าเราก็ไม่มีให้เขาพร้อมกับทั้งดอกเบี้ย ฉันลำบากมาก ถ้ากระไรก็ดี ด้วงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เวลานี้เขมรนั้นแข็งแรง ให้ด้วงนั้นยกทัพไปตีเขมร เอาลูกชายสองคนติดตามไปด้วย เมื่อตีเขมรได้แล้ว ไม่ต้องเอาลูกชายฉันกลับมา ให้ครองอยู่ที่นั่น ด้วงกลับมา ด้วงก็เป็นกษัตริย์ สำหรับเงินที่ต้องใช้ให้แก่ข้าราชการ เบี้ยหวัดเงินปีต่างๆ ฉันได้เตรียมเอาไว้แล้ว และเงินอีกส่วนหนึ่งที่ต้องใช้ภายในประเทศ ฉันก็เตรียมเอาไว้แล้ว และเงินส่วนสุดท้ายที่ต้องใช้เวลาที่ด้วงเป็นกษัตริย์ ฉันก็เตรียมเอาไว้แล้ว รวมเป็น3ส่วนด้วยกัน ซึ่งอีกไม่ช้า เจ้าสัวเขาจะเข้ามาทวงเงิน ซึ่งตอนนี้แหละ ด้วงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน และฉันจะต้องพ้นจากการเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่ด้วงทำงานคราวนี้จะต้องทำการปฏิรูป แต่การยึดอำนาจเฉยๆนั้น ใครๆเขาก็จะคิดว่าด้วงเป็นคนอกตัญญู ฉันจะทำทีเหมือนว่าเป็นนักบวช และทำสติฟั่นเฟือน ในที่สุดกลับมาแล้ว ด้วงก็จับฉันประหารชีวิต แต่การประหารชีวิตฉันนั้น จะประหารจริงหรือหลอก ก็ให้เป็นวิธีของด้วง ฉันพร้อมที่จะยอมตายเพื่อชาติ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของปริศนาการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ